ค่ะเกมที่จะมาเล่นในวันนี้คือทายสินค้าเก่าแก่ของไทย
ค่ะ
ของกู EP เนี้ยบอกเลย
มันเป็นชื่อภาษาจีนนะคะ
เออจริงเออจริงว่าถนักนะ
เอาอีกแล้วเหรอ เย้
เอ
มาอีกแล้วกับพวกเราสองคนและโปรดิวเซอร์แป้งเช่นเคยกับเพื่อนซี้ไม่มีซั้ว Challenge เก่งมากนะช่วงหลังอ่ะ
Challenge แน่นอนค่ะ
มันมีสองอย่างไม่แกเก่งฉันก็ซื่อบื้อ
อีนี่คือปึก ท่องจำแม่นเลยคำเนี้ย
อ่ะวันนี้มีอะไรมาให้เล่นโปรดิวเซอร์แป้ง
เกมที่จะมาเล่นในวันนี้เจ๊ดำอาจจะกลับมา comeback ก็ได้
เฮ้ยใช่สิใกล้เงินเดือนออกแล้วนี่ขยับกันเนี่ยขยับกันเร็วนะ
เอาอีกแล้วเหรออะไรโบราณโบราณกลับมาอีกแล้วเหรอ EP นี้
ค่ะเกมที่จะมาเล่นในวันนี้คือทายสินค้าเก่าแก่ของไทย
ค่ะ
อืม
ซึ่งบางชิ้นก็อาจจะยังมีวางจำหน่ายอยู่แต่ว่าก็เปลี่ยนแพ็กเกจไปแล้ว แต่ว่าบางชิ้นก็คือเลิกผลิตไปแล้ว
อ๋อ
กติกาก็เหมือนเดิมค่ะ ก็คือกดกระดิ่งแล้วต่อภายใน 5 วิ
อือฮึ
กดได้คนละ2ครั้ง แต่ว่าวันนี้ไม่มีบทลงโทษนะคะ
ดีมาก
เล่นกันขำๆ คุณผู้ชมทางบ้านก็ช่วยกันทายไปด้วย
โอเค เฮ้ยพวกแกลองทายมาด้วยว่าตอบได้กี่ข้อ
ซึ่งอยากจะบอกคุณผู้ชมทางบ้านนะคะว่ามีหลายคนที่คอมเมนต์แนะนำเกมแนะนำบทลงโทษมาก็คือขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะ
จดไว้หมดแล้วก็เดี๋ยวจะเอามาให้เล่นกัน
ดีมาก ถือว่าช่วยโปรดิวเซอร์แป้งทำงาน
น่ารักมากค่ะ
ดีมากเลย
มาเรามาดูสินค้าแรกกันดีกว่าค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ
ยังหมุนคอมไม่เสร็จเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ
นะเนี่ย
เฮ้ย
ไม่น่าใช่หรอก
เอา
สบู่ นกแก้ว
ไม่ใช่ยังไม่ใช่
สบู่อิมพีเรียน
ถูกต้องค่ะอุ้ยเปิดดี
เดินประจำอิมพีเรียนสุขุมวิท 24อ่ะ
ทีแรกอะที่หันมาแล้วกดเร็วๆอะ
ปากซอย เอาไปเทมุกกูเลยทีนี้
อ๋อเดี๋ยวโทษทีอะไรนะคะอะไรนะคะกำลังหมกมุ่นเอาที
โอ้โห มุกนี้ดีด้วยของดีเลย เนี่ยเดินประจำอิมพีเรียนนะอยู่ปากซอยสุขุมวิท24อ่ะ
นั่นเอ็มโพเรียม
แค่นี้แหละ
เออ
อาจจะคิดว่าไงนะ
อันนี้ ไม่จะบอกว่าที่รีบกดอะเพราะว่ามุ่งมั่นชาตามือค่ะแล้วสักพักเห็นคำว่าโซฟตายแล้วจะดูโง่มากเลยถ้าบอกชาตามมือ
ไปท้อแท้ซะแล้ว ชาตามือ ไม่เป็นไรตอนแรกไม่รู้หรอกว่าโง่มารู้ตรงนี้แหละ
ต่อไป
ทั้งที่สบู่นกแก้วมันสีเขียวนะแต่มันรู้จักอยู่อันเดียวล่ะที่มันโบราณนะ
ใช่ ใช่ปกติพี่นินไม่ค่อยอาบน้ำไงนั้นเรื่อง
อาบทุกวันอาบทุกวัน
อ๋อทุกวันนี่คือ7วันอาบทุกวัน
ทุกวันพระอ่ะ เออค่ะ
ต่อไปค่ะ
อืม
แป้งสปริงซอง
เอ้ยถูกต้องค่ะ
ของกู EP เนี้ยบอกเลย2คะแนนแล้ว
ต่อไป
ผงวิเศษตาล่มชูชีพค่ะ
แน่นอนค่ะเพราะพี่นินเคยพูดไว้ว่าใช้
เนี่ยยังแต้มสิวอยู่เลยทุกวันนี้
โทษทีนะพอดีมากเป็นคนไม่ค่อยมีสิวอะ
มีแต่เสี้ยนนะคะ
หืม
ต้องแบบซักผ้าเจ๊
ครามซักผ้า
ยังไม่ถูกค่ะ
ก่อนงานบ้านอ่ะ
ไฮเตอร์
ไม่ถูกค่ะคนสมัยก่อนแบบเขาจะชอบเรียกติดปากว่า
แฟบ
<laughs>
จ้า
เราเป็นคนสมัยก่อนเหรอ
แฟบค่ะ
แต่พอน้องบอกคนสมัยก่อนแป๊บ ฮานามิเขาเก็บรวยเพื่อน
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะแต่ว่าเป็นขนมเนี่ยแบบคล้ายๆกัน
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ชอบกินแต่คุณมากเลยอ่ะ
มโนรา
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะมีสองคำค่ะ
มีสองครับสองพยางค์
อ่าสองพยางค์ค่ะ
แต่ทายโปเต้ก็หยิกไม่พอ
อ๋อหมายถึงไอ้ตัวขนมมันหยิบไม่พอ
เด็กๆชอบกินโปเต้
คำใบ้แรกเป็นออ่าง
ไอ้ยะ อันนี้อุทาน
อ้ออ่าง
ออ่างดอเด็ก
อดแดก
คิดเหมือนกันเลยแต่ไม่กล้าพูด
ชื่อขนม
อาเฉลยโอเด้ง
อ๋อ โอ้โหโคตรเก่าอ่ะเนี่ย
เฉลยตอนนี้ก็ยังไม่คุ้นอยู่ดี
เออก็ยังไม่คุ้นอยู่ดี
อันนี้ง่ายต่อไปง่าย
เอาเพลงไปด้วยเลยมองเลมองเลมองเลยา
อ่า
มองเลมองเลมองเลยา
เหรอ
ย่าใช้สมัยเด็กๆเย็นนะแป้งน้ำสูตรเย็นนะสูตร
อืม
เจ๊เคยเอามาแบบ
6โมงนะ
ยังมีขายไหม
มียังมีอยู่ทุกวันนี้
ยังมีอยู่ค่ะฮิต
แพ็กเกจยังเป็นแบบนี้เหมือนเดิมด้วย
ฮิตในช่วงสงกรานต์
อ้าวเหรอคะอ๋อ
แป้งเย็นแต่เข้าตานี่ทรมานอยู่นะ
อุ้ยอันนี้คุ้นน่ะ
ยาแก้ไอตาชวนหมวยเป่าปี8 โมง
ชวนป่วยพี่แปะกอ ชวนป่วยพี่แปะกอ
อุ้ย
นี่ เจ๊เจ๊ตอบอะไรอ่ะ
ไปห่วงเล่นตลกไง
คือเมื่อกี้เจ๊ตอบถูกแต่ว่าเล่นใช่ไหมโอ้ย
ไปเล่นมุก ไปห่วงตลกซะ
อ๋อหุ่นตลก
close up ใกล้ชิด
อ่า นี่เป็น
ยาสีฟันใกล้ชิดซึ่งช่วงนี้ยากเลยยาสีฟันยี่ห้อนี้เพราะว่าต้อง social distancing นะพวกแก
เฮ้ย โออิชิ
ถูกต้องค่
เอ้
เฮ้ย
ะ
ย
ไอ้นี่มันชอบกินอยู่แล้วชาเชอเนี่ย
อุ้ยคะแนนเสมออะ
เอาเลยสิ
Sunsilk
อ่าใช่ค่ะเป็น แพ็กเกจเดิม
อืมอันนี้ไม่รู้จักเลยอ่ะ
Twelve Plus Cologne
ทเวลพัทแหละแต่ว่ามันเป็นน้ำหอมก็
ก็ Twelve Plus ก็ถูกไง
อ่าใช่ใช่ใช่ค่ะ
อ่ะถูกสิ
เป็น item ที่สาวๆต้องมี
ฮะพี่ไม่มีนะพี่เป็นสาวๆหรือว่าโกดัก
ไม่ใช่
อ้าว ไม่ใช่โกดักเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
เออแต่ความรู้สึกแรกฉันก็คิดว่าโกดักเหมือนกันนะ
สีมันเหมือนใช่ไหมกินได้
กินได้ด้วยเหรอ
ไอ้นี่หมากฝรั่งชิคเก็ต
อ๋อ
ฝรั่งแต่มันไม่ใช่อีกอัน
คิดคิดเพื่อนเคี้ยว
ชอบกิน
กูไปอินเตอร์แล้วนะ
ดูแก่มากเลยอ่ะ
แหมแล้วไม่ได้บอกแค่ยี่ห้อนะบอกสโลแกนก็ได้คิดคิดเพื่อเขียว
เก่ากว่านี้มีอีกไหม
อย่าทำใจ
อืม
นั่นแน่
โอ้ยไม่รู้จักอ่ะเพราะว่าชีวิตไม่เคยต้องทำใจเลยอ่ะ
โอ้โห
ดึงไปดูดีได้ไงวะเนี่ย
อุ้ย
อะไรวะ
มันคืออะไร
อะไรวะนะ
มันคือผลิตภัณฑ์ยา
ยาแดง
อันนี้มันเป็นขวดอันนี้มันเป็นหลอด
อ่ะตอบดิหลอดยาแดงอ่ะ
เป็นหลอด
จะเอาให้ได้เลย
ยาดม
ไม่ใช่ค่ะ
เจ้าของเดียวกับเย็นเต็กโทนับ
ไอ้ยา
ผิวหนังอักเสบเป็นหนอง
เป็นบ่อยละสิ
ใช้เย็นตูดนี่แหละเจ้าของเดียวกับโทนับ
อันนี้ไม่ขีดอ่ะแต่จำชื่อยี่ห้อไม่ได้อ่ะ
ไม้ขีดตาพญานาค
ไม่ใช่ค่ะยังไม่ใช่ไม่ขีดเหมือนกันแต่อีกคนละยี่ห้อ
เออ
ไม่ขีดตาพญามาก
เชื่อ ไม่ใช่ผัวเมียแม่นาคพ่อมากไม่ใช่
ไม่รู้จักจริงๆอ่ะยี่ห้อเนี้ย
เอ อยี่ห้อนี้มันไม่คุ้นเลยวะ
มันเป็นชื่อภาษาจีนนะคะ
เออจริงเออจริงว่าถนังนะ
ไอ้แย่เหรออย่างพ่อนี่อะไร
ป๊าป๊า
นึกว่าเตี่ย
อาเตีย
แม่
อามะ
พี่สาว
อาเจ
คุณปู่อ่ะ
อากง
ปู่ของปู่
กงกง ซุปเปอร์กง
คราวที่แล้วมันก็ตอบเยอะกงง อะไรวะภาษาจีนเหรอ
คำแรกคือ
เอ้าใบ้ออกมาสิ
หมอ
อ้าว
อ่ะกดเมื่อกี้โมคะนะงั้นอะ
อืม
มอม้าสองคำสองพยางค์
อ๋อไม้ขีดไฟหมังสีโสซื้อเกเล่าใกล้
ซื้อเกแล้วไก่
ไม่ใช่เว้ย
ไม่ใช่
ไม่ได้เลยค่ะ
มอม้าเหรอ
มอม้าก็ไก่
ไม่ได้
อ่ะเฉลย
อะไรวะ
มินกวงเคยเห็นไหม
ไอ้แป้ง
ตายละแป้งบางทีพี่ก็เกิดมานานนะแต่ไม่นานเท่านี้หรอกจริงๆ
ไม่นาน อันนี้นานไปอ่ะอันนั้น
เดี๋ยวพี่เอาไปถามป๊ากับม้าที่ทันไหมมินกวง
เอา เราอ่ะเกิดทันไม้ขีดก็บุญแค่ไหนแล้วนะ ทุกวันนี้ไม่ใครเขาใช้แล้วไม้ขีดน้อยมากนะรู้ไหม
แต่ว่าอันนี้ไม่แน่ใจ
ไม้ขีดพญานาคทำไมพญานาคอยู่ข้างกล่องต้องขดตัว
ไม่ขีดมันกล่องเล็กไงถ้ายืดตัวมันก็เป็นเทียนสิ
อ๋อเจอเลยกล่องแม่งทูรู้ได้ไงเก่งซะอีก
แหมเรื่องชาวไหวพริบเนี่ยไม่ต้องห่วง
แป้งตาบู
ไม่ใช่
ไม่ใช่แต่แป้งแน่แพ็กเกจเนี้ย
แป้งตาม้า
เห็นอะไรไทยอย่างนั้นซ้อมมายังไงไทยอย่างนั้นเลยเห็นไงไทยอย่างนั้นเลย
จริงแต่
ทายได้ก็เก่งแล้วเนี่ยเขามีชื่ออื่น
นั่นน่ะดิใบหน่อยใบหน่อย
ทอทหารรอเรือ
แป้งทรอส
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
มั่วเราอะ
เสียงสักคำไหม
มั่วมากเลยทอทหารรอเรือ
เคยเห็นไหมคะอันเนี้ยถามก่อนว่าเคยเห็นไหมเคย
เคยฉันเคย
ไม่เคย
เห็น
เห็น
เลยอะพี่เกิดไม่ทันอะ
ฉันคุ้นๆแถวบ้านมีร้านขายของชำไหมเราอะฮะ
ไม่ได้เลย
อ่ะเฉลยเฉลยเทียร่าป๊อปคันที
ยอม
โอ้
่
ย เทียร่าป๊อปกันที่ใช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 ่
จ้ะ ต่อไป
เฮ้ยอันนี้เด็กๆชอบกิน
อ่า อะไรนะ
เวเฟอร์อะไรสักอย่าง
ชื่อเขาจะเป็นอันเดียวกับขนมแผ่นกลมๆที่มันจะมีช็อกโกแลตราดข้างบน
ทินนี่
ไม่ใช่ค่ะ
กูริโกะ
ทายแบบไม่มีอะไรมาหยุดทายแบบไม่มีอะไรมากั้น <laughs> ทายแบบต่อเนื่องแต่มันไม่ใช่ใช่ไหม
พี่เนี่ยชอบกินมากเลยเจ๊ดำต้องพกติดรถเลยนะ
เออ ใช่ซื้อมาเองไม่เคยได้กินเลย เวเฟอร์โอ้ไม่ท่านี้ไม่รู้ยี่ห้อว่ะ
มอม้าวอแหวน
อ๋อ มาวิน
อันนี้ง่ายมากง่ายมาก
ยาแก้ไอน้ำดำตาเสือดาว
ไอ้
<laughs> ไม่เคยเจ็บคอสิเราอะ
ไม่เคยเลย เฮ้ยอันนี้อุ้ยอันนี้รู้ว่าตอนเด็กๆอ่ะเจ๊
กย 5
อ่า
แก ผิดนะนี่มีย่อ29
เออยี่ห้อเขาไม่ได้ถามเดือนนี้
อันนี้กาวดักหนู
ปลากระป๋องตาสามแม่ผัว
ไม่ใช่ค่ะ
มันคืออะไรคะ
มันคือถ่าน
อ๋อท
ถ่าน
านไฟฉายตากบหลบหลังเสาของแท้ต้องไม่เห็นกบเพราะกบหลบอยู่หลังเสา
<laughs> ถูกต้อง
เสียดายผิดอ่ะเนี่ยกบอยู่ตรงนี้เลย
เอาเหรอถ่านไฟฉายตากบไง
แต่ไม่ได้อยู่หลังเสา
อันนั้นอีกยี่ห้อหนึ่งเคยเขามีเพลงด้วยนะพี่นินจำเพลงก็ได้ปะ
อ่า
เพราะว่าเธอ และเขา
เฮ้ย นั้นถ่านไฟเก่านี่ถ่านไฟฉาย
ที่ร้องห่างกันจนเจอเหรอ
เย็นไม่ใช่กบทรงสิทธิ์กับกบสาวนิตยามเย็นอะไรจุตะวันเหลี่ยงหลบอะไร
เรื่องแก่เนี่ยไม่สู้เจไม่ได้จริง
จำเป็นต้องใช้จุดใต้จุดครบ ปัจจุบันเห็นจะไม่ดีแล้วประจุดใต้ทีถ้าไม่มีใครพบอาจจะอายขายหน้าอาโคก็ต้องหาต้องโหแล้วผมโง่บัดซบปัจจุบันมากองรู้จักรับรองว่าแพ้ตากบ หน้าฟังนักเขาทนสดับที่เขาลบนี่ ถ่านไฟฉายตากบ
ให้เขาไป
อยู่หน้าทีวีจริงๆ
พ่อแม่ไม่มีเวลาเลี้ยงด้วยเปิดทีวีให้ดูทั้งวัน
โอ้โหนะไม่เป็นไรมันทำให้แกได้ดีชนะในวันนี้เลย
ทำไมกูรู้สึกไม่ชนะมันเลยวะ
<laughs>
ค่ะ
สรุปเทปนี้เจ๊ดำ comeback นะคะ เย้คะแนนนำโด่ง
เรื่องความแก่ไว้ใจเจ๊
เขาไว้ใจตั้งแต่เห็นหน้าเจ๊ละจริงๆเราอายุเท่ากันนะคะนี่แฟนเพจเขารู้ไหมเนี่ย
รู้เขาถามอยู่ตลอดว่าแกอายุเท่าไหร่ฉันก็ไม่กล้าบอกกลัวมันจะกระเทือนมาถึงฉันด้วย
<laughs> โอเคค่ะจบไปแล้วกับเทป
โอเคค่ะ
เรียบร้อยเพื่อนซี้ไม่มีซั้ว
นี้ เย
Challenge EP นี้ก็ถือว่าย้อนอดีตหน่อยสมัยเด็กๆมันสินค้าที่คุ้นเยอะมากเกือบทั้งหมดนะพวกแกเด็กๆยุคนี้ก็ไม่น่าทันแหละแต่ว่าลองไปถามพ่อแม่พี่น้องดูเเพลินๆ
้ ค่ะ เม้นกันด้วยนะว่าแบบทายกันได้เท่าไหร่
โอ้เขาน่าจะได้สูตรกันอะน้องแป้ง
เดี๋ ยวให้โปรดิวเซอร์แป้ง
ลำพังพี่ยังยากเลย
เข้าไปดูขอบคุณมากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะช่วงนี้ก็
ถ้า ค่ะ
YouTube Facebook ทั้ง2ช่องทางเลยทั้งเจ๊ดำ Official แล้วก็เจ๊ดำกดกระดิ่ง
กดอันนี้ให้ด้วยนะ สั่นกระดิ่ง
โอ้โหก็แค่กดให้เขาก็พอไหมอันนี้แบบ อย่างนี้ด้วยอ่ะฝากด้วยติดตามกันแล้วก็ใครอยากติดตามพี่นินก็ปิ้งปองบนหัวพี่นินเลยใน
ค่ะ
IG นะตอนนี้ยอด follow เท่าเจแล้ว
เนาะ ไม่เคยรู้เลย
พี่ได้เข้ามั่งปะเนี่ย
ก็มันลงเดือนละรูป
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เคยรู้เลยว่าเจยอด follow นี่เท่านี้เองเหรอคะ
โอ้โห มันไปดูดีได้ยังไงวะเนี่ยงั้นก็ตามกันไป
ไม่ งั้นช่วยกัน follow ให้พี่นินแซงเจเร็วๆนะคะ
รู้สึกตอนนี้จะแซงไป 4-5 คนแล้วล่ะแล้วตาม
อ๋อเหรอ
ฝากด้วยแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้ากับเพื่อนซี้ไม่มีซั้ว
ค่ะ
Challenge